ครับวันนี้เราก็ยังอยู่กันที่ช็อปของพลังธรรมชาตินะครับ อยู่กับนสิทธิ์ วัดนางชีนสิทธิ์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มาขอดูม้าศึกคู่กายนสิทธิ์
อ๋อ
ครับผม
ก็ไม่มีอะไรมากก็คันนี้ครับคันเดียว
ครับ
คันเดียวก็ ไปไหนก็ทั่ว
นะฮะ
ถ้าเราอยากจะไปนะครับ ก็
คันนี้เดิมๆแล้วเขาเป็นรุ่นไหนครับ
อันนี้เป็น SE 98
SD98
ครับ
SD98 แท้ด้วย
แท้ครับ
แท้ถือ SD98 นะถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างหายากในตระกูล
มันก็เกือบจะหมด
KR ครับ
มันออกมา ประมาณว่าถ้าเป็น SE เนี่ยตระกูล
ฮะ
SE ก็คือจะรุ่นสุดท้ายแล้ว
ครับ
ครับรุ่นสุดท้าย
คือ SE เนี่ยเขาก็มีความพิเศษของเขาคือเสื้อทองสวิงอาร์มดาม
ที่ออกมา ใช่ครับ
ท่อแต่ง
เป็นท่อทรงแบบนี้ครับแต่อันนี้ปลายนี้ผมให้อาจารย์ผมทำ
ท่อทรงฮะ ครับ
คืออาจารย์มงคลครับ
อ่า
นะครับอยู่ซอยสามัคคี
ครับ ครับผม
นะครับ
อาจารย์มงคลก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่เป็นคุกคีในวงการรถสองจังหวะ
ก็ ตะเกาะสมัยก่อนก็อยู่ในบริษัท
อ๋อ
ครับบริษัทคาวา
ครับ ครับ
ก็ได้พบเจอกันก็ถูกใจ
ครับ ครับผมแต่นี่กลับมารถนสิทธิ์คันนี้
ครับ
อันนี้นสิทธิ์ใช้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงครับ
คันนี้ผมซื้อต่อมาที่มาวิ่ง คือเสร็จแล้วเนี่ยผมซื้อมาเนี่ยมันก็วิ่งได้
ครับ
แต่เครื่องมันไม่สมบูรณ์
ฮะ
ผมก็มาทำใหม่หมดแล้วก็เปลี่ยนสรีระใหม่หมด
ครับ
เดิมๆมันมาก็คือเหมือนที่ผมไปซื้อมาเหมือนออกมาจากศูนย์นะ
อ่า
ครับเป็นล้อแม็ก เป็นท่อ BDK ซึ่งตอนนั้นนะผมไม่เคยชอบเลยท่อ BDK ผมไปซื้อท่อเดิมมามันยังมีขายอยู่
ครับ อ่า
ซื้อท่อเดิมปลายเดิมแล้วก็มาตอนหลังผมฟังเสียงพวกเนี้ย
ครับ
อุ้ยมันเพราะ
อ่า
อยากได้มั่ง
ครับ
อยากได้มั่งก็เลย อาจารย์เขาทำปลายให้ผม
ครับ
ก็ประมาณนี้ครับ
อ่า
ก็ใช้ได้ครับ
ครับผมในส่วนของสเต็ปเครื่องครับนสิทธิ์ตัวนี้เครื่องคือมันรถมันใช้งานมาแล้วเนาะมันต้องทำอะไรบ้างครับ
ครับ มันอยู่ที่เราครับ
ฮะ
มันอยู่ที่เราว่าเราจะปรุงแต่งอะไรเข้าไป
อ่า
เดิมๆทีเลยอันนี้มันเป็นเสื้อ BDK มา
ครับ
แต่ผมก็มา modify อีก
อ่า
ก็มา modify ทุกช่องเลย
ครับ
ทั้งเครื่องดีกว่า
ครับ
ก็คือเปลี่ยนใหม่บูรณะใหม่หมดทั้งเครื่องเลย
อืม
อยู่กับผมมาก็ประมาณ5 ปีแล้ว
ครับ
ทำเสร็จ5 ปีนี้ไม่เคยแกะอะไรเลย
ครับคือทำให้มันสมบูรณ์ตั้งแต่ทีแรกก็ใช้งานยาวๆเลย
ครับก็คือวิ่งออกไปเนี่ยผมยังไม่กล้าโพสเลย คือตอนนั้นยังไม่มีอกเลย
ครับ
ผมไปจอดตรงข้างวัดพระแก้วไปถ่ายรูป
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยผมยังไม่กล้าโพสเลยกลัวลูกค้าจะบ่นว่า ทำไมของเขาเสร็จ เอ้ยทำไมของเจ้าตัวเสร็จแล้วของลูกค้าไม่เสร็จก็คืองานผมเยอะ
อ๋อสิ ฮะ
แล้วก็อีกอย่างผม ช่วงนี้ผมก็งดรับนะเกรงใจลูกค้าเพราะว่า
ฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันดองนาน
มาใช่ครับนานครับนานผมเครียดนะ
อ่า ครับ ฮะ
งานเยอะไม่ใช่ว่าจะสบายสมองนะครับเครียด
ฮะเราก็เกรงใจลูกค้าเนาะ
ใช่เกรงใจครับเขาอุตส่าห์ศรัทธาเราอุตส่าห์แบบว่าอยากจะมาให้เป็นลายมือของผมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมทำรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือ หรือรถเราเองเนี่ยผมให้อารมณ์เหมือนกับรถเราเองเลย
อืมอืม
เวลาผมทำอะไรผมใส่ใจหมด
ครับ
อะไรไม่ดีก็จะสื่อสารกับลูกค้าอันนี้สมควรอันไหนไม่สมควร
อืม อ่า ครับ
อันไหนบิ้วได้ แล้วใช้ได้จริง
อ่า
ผมไม่อยากให้เจ้าของแบบอะไรที่มันยังใช้ได้อยู่อ่ะมัน save ตังค์ได้อ่ะผมพยายามที่จะให้ลูกค้าเนี่ย save ตังค์
ครับ
แล้วเราบูรณะเนี่ยใช้งานได้จริง
อืม
ผมจะแนะนำแบบนั้น
ครับ
แล้วเวลาผมทำงานเนี่ย เวลาผมผ่าเครื่องเนี่ยดีที่สุดเลยลูกค้ามาผมนั่งรื้อให้เห็นเลย
อ่า
ผมไม่อยากรื้อโดยพลการที่เจ้าของไม่เห็น
ครับ อ่าให้ได้เห็นเลยว่ามันเป็นยังไง
แล้ว ใช่แล้วผมเวลาผมไม่อยากส่งรูปไปให้เห็นผมไม่อยากให้เจ้าของคิดว่าไอ้นี่มันของเราหรือเปล่า
อ่า อ่า
นะครับผมอยากเนี่ยเห็นกันเลยส่วนใหญ่นะผมจะทำแบบนี้เพราะว่า
ครับ
ผมให้เครดิตเจ้าของทุกคัน เจ้าของเสียตังค์แล้วผมอยากให้เจ้าของเนี่ยได้เห็นได้ลอง เช็คลูกปืนทีละตัวทีละตัวอะไร แบบผมพยายามที่จะนำเสนอให้เขาแบบนั้น
ครับ
แล้วเวลาพอ ผ่าเสร็จก็จะต้องตกลงกันมีข้อตกลงว่า เจ้าของจะซื้อมาเองหรือว่าจะให้ผมจบให้
อ่า
ก็ดูบิลกันค่าแรงต่างหาก
อืม
ค่าของตามบิล
อ่า
นะครับ
ครับ
ด้วยความสบายใจ
อ่า
นอกนั้นจะทำอะไรอยู่ที่เจ้าของด้วย
ครับแต่ที่ถามนสิทธิ์ว่าใน
นะครับ
concept ของการทำเครื่องอ่ะนสิทธิ์มีแนวคิดยังไงครับในการทำเครื่อง มันจะต้องมีแนวทางไหมครับว่าทำยังไง
คือมันมีครับ
ครับ
ผมจะทำของผมก่อนเลยเพราะพวกนี้มัน
อ่า
basic มันมาตั้งแต่ โอ้ยหลายสิบปี
อ่า
นะครับจนกลับมาบูรณะเอามาใช้อีก คือสมัยก่อนเนี่ย ชักยืดชักยาวชักอะไรเงี้ย มันไม่เหมือนเดี๋ยวนี้
ครับ
คือชักยืดเนี่ยมันเพิ่มแรงม้าเข้าไปในเครื่องยนต์ โดยอัตโนมัติเลย
อ่า
นะครับอย่าง 0.5 ขึ้นลงก็มิลหนึ่งแล้ว
อ่า
อย่างมิลหนึ่งขึ้นลงก็2 มิล
สองอ่า
มิล2มิล2ขึ้นลงก็2มิล 4 <coughs> แล้วชัก5ชักอะไรคุณคิดดูดิ
ครับ
ชัก5บวกไปกลับแล้วอ่ะเป็น10มิล
ครับ
เปลี่ยนก้านต่อเสื้อต่ออะไรกัน
อืม
แต่ผมไม่ได้ทำถึงขนาดนั้นเพราะว่าอย่างนั้นเขามีการแข่งขัน
ครับ อืม
เขามีการดูแล
ครับ
ผมเลือกทำแบบนี้
ครับ
ไม่ได้ไปแข่งขันกับใครเอาใช้งานจริง
ฮะ ครับ
แล้วก็ แค่แอบโม
อ่า
นิดหน่อย
เล็กๆอ่า
ครับแค่แอบโมนิดหน่อยตอบสนองได้ทันใจเรา
ครับ
แล้วก็มันมีพลัง
ครับ
ครับมันมีพลัง แค่นั้นเองครับ
ก็ประมาณว่าพื้นฐานเครื่องยนต์เนี่ยใกล้เคียง standard แต่แอบมีเพิ่มแรงนิดนึง
มันก็เกือบ standard
อ่า
แต่ก็ไม่ใช่
อ่าอ่า
นะครับแต่ก็ไม่เยอะ
ครับ ครับครับ
มันอยู่ที่เจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นเปลือยกอง ใส่กอง ขบูเดิมขบูไม่เดิมขบูเหลี่ยมขบูอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่เจ้าของเขาระบุมาแต่ของผม
อ่า
ผมก็จะบอกว่าถ้าผมทำเนี่ยราคาเท่านี้มีอะไรบ้างมีเสื้อมีฝามีลูก แถบคาร์ดทุกเฟืองเลยผมดูแลให้หมด สปริงเปลี่ยนลีดไฟ ปรับให้หมด
อืม
เพราะว่ายุคสมัยนี้ เขาเปลี่ยนฝากันแล้วเป็นฝาซีนซีซีอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือ
เลยอ่า
ตามยุคและสมัยฝาตัวหนึ่งก็หลายพันนะอย่างจะไปแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนอย่างนั้นมันบางคนมันเฮ้ยผม ทุนไม่ถึงอะไรแบบนี้เราก็แล้วแต่ลูกค้า
ครับ
ถ้าเกิดลูกค้าอย่างสมมติย้อนกลับไปผ่าเครื่องก็ได้ ผมผ่าเครื่องปุ๊บให้เจ้าของเห็น ผมก็นำเสนอลูกค้าเลยว่า คุณจะซื้อมาเองก็ได้ ด้วยความสบายใจผมเปิดใจให้ลูกค้าหมดไม่ใช่ว่าบังคับเฮ้ยไม่ได้ผมต้องซื้อ
ครับ อ่า อืม
ลูกค้าอยู่เฉยๆผมทำเอง ถ้าทำได้ไปทำเองอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะผมไม่เคยพูดกับลูกค้าแบบนี้นะ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าทำได้คุณไปทำเองเลยอะไรเงี้ยโอ้โหแบบอย่างนั้น ตีกันแล้วอย่างนั้นน่ะไม่ได้ครับผมก็จะบอกว่าถ้าคุณสะดวกคุณซื้อมาให้ผมแล้วมานั่งดูผมประกอบเลยก็ยินดี
อ่าอ่าครับ
ก็ยินดี หรือว่าถ้าไม่สะดวกผมจะเริ่มตั้งแต่ไม่มีลูกปืนเลยแข้งเนี่ยประกอบให้ใส่อะไรทีละตัวทีละชิ้นทีอะไรอย่างเงี้ยผมส่งให้ดูหมด เพราะว่ามันไม่ต้องถ่ายรูปไปล้างฟิล์มอะไรเงี้ยส่งในโทรศัพท์มันสะดวกสบาย
เมื่อ 30 ปีที่แล้วอะ feel เราขับเป็นแบบนี้
ครับ
นะเลยยังคงการ modify เป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับ
คืออย่างนี้ กาลยุคและสมัยเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป อันนี้มันอยู่ที่คนชอบแบบไหน อันนี้เราไม่ ไปตำหนิใครเพราะว่าส่วนตัวผมสมัยก่อนผม20กว่าผมก็ใช้รถแบบนี้ ต่างกันที่อะไรเป็นบางอย่างที่ เดี๋ยวนี้มันมีแต่ก่อนไม่มีแค่นั้นเอง ส่วนเครื่องยนต์เราก็ทำให้มัน เหนียวแน่น ก็แค่นั้นเองครับดูแลรักษา แค่ขี่ก็รู้แล้วครับว่าเครื่องยนต์แต่ละคันที่ผมทำไปให้เนี่ยสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ ผมทำรถสเต็ปแบบเนี้ย ผมไม่ได้ไปแข่งกับใครเขา แล้วผมไม่ได้ไปโชว์ใครเขา คือผมชอบแบบเนี้ย มันก็ไปกับพี่ๆน้องๆทั่วๆไปได้ทุกอย่างเหมือนกันเขาจะขี่รถแบบแฮนด์หมอบแฮนด์ซุกตัวเล็กตัวใหญ่อะไรเงี้ยมัน อันนี้มันไปบังคับเขาไม่ได้ส่วนตัวผมชอบแบบนี้แล้วเผอิญหลายๆคนก็ชอบแบบนี้ในยุคละไม้กันอายุ ก็คือว่าบางคนก็40อัพบางคนก็50กว่าบางคนก็60 70มาอย่างเงี้ยก็ยังหลงไหล แบบนี้อยู่ ส่วนตัวผมเองผมก็หลงไหลแบบนี้อยู่ เนี่ยเสร็จมา 4-5 ปีผมก็อยู่อย่างเงี้ย ดูแลบำรุงรักษาก็แค่นั้นเองทุทีไม่ขาดน้ำมันเครื่องก็ 3-4 เดือนถ่ายครั้งหนึ่ง
อ่า
ก็ไม่เป็นไรครับมันจะไม่เหมือน4จังหวะ มันไม่เหมือนสี่จังหวะอย่าลืมนะครับรถพวกนี้สมัยก่อนเนี่ยทำงานด้วย เอาไว้ขี่เที่ยวเล่นด้วย
อ่า
รับสาวด้วย
อ่า
รับสาวด้วยถ้าเป็นยุคก่อนก็บอกเอาไปแซวหญิงเอาไปรับหญิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็แค่นั้นเอง ออกมาเอาไปวิ่งทำงานด้วยเพราะแต่ก่อนผมก็เคยทำนะ
อืม
Messenger ทำอะไรเคยทำมาหมดครับ
เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของรถนสิทธิ์ก็คือทรงรถนสิทธิ์
ใช่
ภายนอกจะดูเดิมๆ
ครับ
จุดที่แตกต่างคือล้อซี่
คืออันนี้ด้วยความชอบ
ครับ
มัน คือถ้าเป็นล้อแม็กมันก็โตใช่ไหม
ครับ
จริงๆผมกะว่าจะเปลี่ยนเป็นล้อแบบ ใหญ่ล้ออะไรแบบอาจารย์มงคลเขาทำแต่อันนั้นว่า
อ่า
มันใช้ทุนเยอะนะ
อ๋อ
แล้วมันต้องแปลงนะ
ครับ
มันต้องแปลง ดุมแปลงสเตอร์แปลงคือแปลงหมดอ่ะ
อ่า ครับ
อันนั้นอยู่ที่ความชอบแต่ละคนเหมือนกันแต่ผมเลือกชอบแบบนี้เพราะว่า
อืม
มันไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรมาก
ครับผม
ดุมนี้ก็ ยาสกิซื้อมาก็ขึ้นซี่ใส่ได้เลย
อ่า อ่า
ล้อก็ล้อก๊อปไม่ใช่ว่าต้องเป็นแท้ต้องเป็นอะไรใครถามผมก็บอกก๊อปครับ
ครับ อ่าอ่าก็แล้วแต่ทุนอันนี้เรื่องครับ
มันไม่ต้องอายแล้วมันไม่ต้องไปโกหกตัวเอง
ครับ ฮะ
สมมุติเราใส่ล้อเทียมอย่างเงี้ย
ฮะ
อันนี้จิกขอบเหมือนทรงอากอน
ครับ
ใครถามก็บอกว่าล้อก๊อป
อ่า
ผมไม่มีปัญญาซื้อหรอกเพราะว่ามันแพงแต่แต่ก่อนเนี่ยผมมีเยอะ
ครับ อ่า
เอาว่าเป็นแต่ก่อนผมมีเยอะครับ
อ่า
อากอนเนี่ย
ครับ
ผมซื้อวงตั้งแต่ 3,000 กว่าบาท
อ่า แต่ทุกวันนี้ราคามันดีดไปเหลือเกิน
โอ้หลายหมื่น
อ่า
บางทีไอ้พีระมิดที่ว่าหายากอย่างเงี้ยโอ้โหคู่เป็นแสนอย่างเงี้ย
อ่า
ผมไม่มีปัญญาซื้อแบบนั้นหรอก
ครับ
นะครับ
แต่นี่มันก็เป็นสไตล์แล้วก็จากรถของนสิทธิ์ก็ทำให้เพื่อนๆพี่ๆในกลุ่มก็เลือกที่ใช้ล้อซี่เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับอยู่ที่เขาชอบว่าชอบแบบไหนอะไรยังไงผมก็ทำให้
ครับ ครับ ฮะ ครับอันนี้แต่แล้วก็จะไปเลือกเอาเองก็แล้วแต่ทุนว่าจะใช้อาร์กอนใช้
ใช่
DAD ญี่ปุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่
ทุกอย่างอยู่ที่ลูกค้าเลยว่าเขาชอบแบบไหนเราจะไม่ขัดกันนะครับเราจะไม่ขัดกันเพียงแต่ว่า
ครับ
โอเคเขาระบุมาอย่างนี้ปุ๊บเราก็ดูแลให้มันเรียบร้อย
อ่า
ก็แค่นั้นครับก็ไม่มีอะไรมากมายก็
ครับผม
ทำด้วย ทำด้วยใจรักในอาชีพซื่อสัตย์ซื่อตรงกับลูกค้า
อ่า
แค่นั้นอ่ะผมยึดติดตรงนี้ จริงๆครับ ก็ยอมรับว่าขอบพระคุณลูกค้าที่ศรัทธาผม แต่ไม่ต้องห่วงคำว่าศรัทธาผมต้องย้อนกลับไปให้ลูกค้ามีคุณค่า เงินทุกบาทของลูกค้าเหมือนเงินเราเอง ซื่อสัตย์ ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็จะแฮปปี้ ไม่รวยไม่จนขอให้อยู่แบบนี้ ผมดีใจ
ครับผม
นอกจากเครื่องนอกจากล้อแต่ ผมแอบเห็นเบรกนี่ก็เหมือนจะเน้นของแพงเหมือนกันหรือเปล่าครับ
ราคาเนี่ยจับต้องได้ ปั๊มมันก็ตามยุคและสมัยเพราะเดี๋ยวนี้บางคนสมัยก่อนก็เป็นปั๊มนิชิน เอาของ400มาใส่กันเดี๋ยวนี้มันมีโบ้มันมีปั๊มล่างปั๊มบนอะไรเงี้ย ข้างหลังผมจะเน้นเป็นของเดิม
อ่า
คือมันจะได้ไม่ต้องมาแปลงอะไรมากมาย
อ่า
service ก็ง่าย
อ่า
นะครับแปลง สมมุติว่าโดนค่าแปลงนี่ก็เยอะแล้ว
อ่า
เยอะแล้ว เอาที่หลักๆปั๊มเบรกพวกนี้ผมบิ้วหมด
อ่า
ผมบิ้วหมด เอาของเดิมนั่นแหละไปทำสีก็คือประชาชื่น37ให้ลูกนักทัวร์เนี่ยทำให้เพราะว่าพวกนี้มันโดนน้ำมันเบรกได้
อ่า
แต่ก็ต้องดูแลด้วยนะ บางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะซึมรั่วได้อะไรได้ก็มีครับมีครับไม่ใช่ไม่มีมีครับแล้วเราก็เปลี่ยน
อ่า อ่า
ก็แค่นั้นเองสุดวิสัย ทำยังไงได้ก็นั่นแหละครับก็ไม่ค่อยมีอะไรพิเศษมากเกี่ยวกับข้างหลังรถที่ผมทำนะ ประมาณนั้นแต่ก็อยู่ที่ลูกค้าเขาชอบหรือไม่ชอบก็ให้เขาทำมาให้ผมจบเครื่องให้ก็จบ
ก็ถือว่าคันนี้ก็เป็นรถคู่ใจนะสิทธิ์นะครับที่ทำมานานแล้วใช้นานแล้วแล้วมันน่าจะอยู่ได้อีกนานด้วย
ครับ ก็ จนกว่าชีวิตผมหาไม่
รับรองว่าอยู่ได้นานทั้งรถและทั้งสิทธิ์นะครับเอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับอยากจะทำรถแบบนสิทธิ์ก็
<laughs> ครับ
ลองเข้ามาปรึกษานสิทธิ์ดู
ครับผม
นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถติดตามนสิทธิ์ได้ทางช่องทางไหนครับ
ทาง Facebook ผมนะครับสิทธิ์ Modify พลังธรรมชาตินะครับหรือว่า สิทธิ์ พลังธรรมชาติ FC
ฮะ
นะครับผมจะมีเพจกลุ่มอยู่1กลุ่มนะครับเพื่อที่จะรองรับ
ครับ ฮะ
ใน Facebook ผมใกล้เต็มแล้ว
อ๋อ
อีก 2-3 คนก็ 5,000 แล้วผมก็เลยให้น้องอ่ะเปิดเป็นกลุ่มเพจผม FC พลังธรรมชาติ
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ขอเชิญเรียนเชิญนะครับเข้ามาทักทายพูดคุยได้ มีปัญหาอะไรก็ทักทายมาถามได้ผมให้ข้อคิดหมดทุกท่านนะครับไม่ว่าคุณจะทำที่ไหนมาหรืออะไรเงี้ย ผมคิดว่า ความรู้เนี่ยที่คนที่เขาถามมาเนี่ยผมก็อยากตอบนะ เราตอบแล้วเนี่ยมันไม่ได้อะไรแต่มันได้ความภูมิใจที่เราตอบเขาแล้วเขาไปแก้ไขแล้วมันโอเคมันหายมันอะไรเงี้ยมันภูมิใจครับ ไม่ได้ผลอะไรตอบแทนผมก็ยินดี นะครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณนสิทธิ์ครั้งนึงครับครับสวัสดีครับ
ครับ ก็ ขอสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ